มอนย่างซอสครีมเมนไตลงข้าวนิดนึง ก็จะรู้เลยว่ารถไฟขบวนแรกอร่อยมาก ยังไม่ทันลงรถรถไฟขบวนใหม่ก็เทียบชานชาลาพอดี สาดแซลมอนดองลงไปเลยอย่าไปหยอง ขโมยไข่ดองจากข้าวหน้าไข่ดองมานิดนึงโรยแป้งเทมปุระปิดท้ายก็จะได้ รถไฟบอกว่า หมายถึงป้านั่งนัวอยู่คนเดียว อันนี้ข้าวหน้าแซลมอนดองซีอิ๊วสูบไปสองคำนั่งอร่อยสองชั่วโมง
ก็ว่าไป
หมายถึงสารพัดซูชิอะ
ก็ว่ามา
กว่าจะเคี้ยวคำเก่าหมด ซูชิสลัดไข่หวานก็ลงไปเรียบร้อย ยื่นสลัดทูน่าให้น้องนิดนึง ซูชิกุ้งก็สลัดตัวเองออกพอดีหนึ่งสองบูม จะขาดยำแซลมอนไปได้ยังไง ตอนนี้ท้องเราน่าจะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์อาหารญี่ปุ่นเรียบร้อย ไม่ได้บ่นนะเราชอบ หมายถึงน้องอะชอบเป็นเชฟตัวจริง กว่าอุด้งจะหมดข้าวก็ลงไปคลุกเรียบร้อย แล้วมันไม่ได้คลุกกินเองด้วยนะ มึงกูอิ่มแล้วว่ากินให้หน่อยดี แต่จบมื้อแค่นี้ก็ธรรมดาไป น้องเปิดด้วยเนื้อแล้วก็จะปิดด้วยเนื้อเหมือนกัน อันนี้ข้าวหน้าเนื้อคารุบิย่างไข่ดอง สาวกเนื้อแนะนำเมนูนี้เลย เนื้อนุ่มมากแต่ว่าหอมกลิ่นย่าง เมนูเมนไตโกะวันนี้ก็อร่อย พี่พนักงานบอกว่าเป็นเมนูใหม่มีช่วงนี้เลยนะ คุณภาพระดับนี้ราคาเท่านี้บอกเลยว่าคุ้ม